นี่คือแก้วเก็บความเย็นแบบ multifunction เป็นแก้วเก็บความเย็นที่มีฝายกดื่มมาให้ เป็นทั้งที่เก็บความเย็นเครื่องดื่มแบบขวด ตรงฝาอยู่ด้านบนเป็นที่เปิดขวดให้คุณได้อีก เป็นไงล่ะ ถูกใจสายดื่มเป็นที่แน่แท้หากคุณมีแก้วนี้อยู่ในวงของคุณแล้วก็ มันจะมีเรื่องคุยในวงของคุณทันทีเฮ้ยได้มาจากไหนเนี่ยราคาเท่าไหร่ซื้อจากที่ไหนเนี่ยขอได้ไหมประมาณนี้ครับหากคุณมีแก้วเก็บความเย็นแบบปกติมันธรรมดาไปครับ นี่เก็บทั้งขวดเลยแล้วกันครับ เป็นยังไงล่ะครับโคตรเท่และยังไม่พอตรงฝาของมันก็สามารถที่จะเปิดฝาให้คุณยกดื่มได้อีก เวลาจะเปิดใช้ก็ไม่ต้องเปิดทั้งอันนะครับ สามารถที่จะเทยกดื่มได้เลยหอมเหมือนกันนะเนี่ยเวลาที่คุณไม่มีแก้วคุณก็เอาตรงนี้เป็นแก้วแทนเลยครับ มันก็กลายเป็นแก้วเก็บความเย็นดีๆ ให้คุณและยังไม่พอคุณสามารถปิดฝาเพื่อยกดื่มได้อีกต่างหากเนี่ยครับเขาคิดมาให้สำหรับสายดื่มโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนก็สามารถใช้ร่วมได้หมดเลยได้ขวดใหญ่แบบนี้เลยนะ วัสดุเป็นสแตนเลสเกรด304 เป็นเกรดเดียวกันที่เข้ามาทำอุปกรณ์ทำอาหารนะครับ ถ้าคุณใช้งานมันเป็นแก้วจะจุได้ที่ 620 มิลลิลิตรคุณเทเครื่องดื่มมันลงไป ปิดฝาให้เรียบร้อย ฝามันก็ไม่หกด้วยครับนี่ฮะ มีเครื่องดื่มอยู่ข้างใน เวลาที่คุณอยากจะเปิดดื่มเครื่องดื่มก็แค่เปิดออกมาแบบนี้ แล้วก็เทลงไปในแก้วที่คุณอยากจะใช้งานได้เลย หลังจากนั้นที่คุณอยากจะเก็บความเย็นก็แค่เอามาปิดสูบกึกเลยครับ มันจะเข้าล็อกพอดีเป๊ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้แล้วก็ การดื่มเครื่องดื่มแบบเย็นๆโดยที่ไม่ต้องมีน้ำแข็งมาผสมเนี่ยมันฟินกว่ากันตั้งเยอะถูกไหมครับ ถ้าคุณเอาออกจากตู้เย็นแล้วไปตั้งทิ้งไว้ไม่นานความเย็นนั้นก็หายไป แต่ถ้าคุณมีแก้ว FROSCY ตัวนี้คุณก็ไม่จำเป็นต้องดื่มเครื่องดื่มกับน้ำแข็งให้เสียรสชาติอีกต่อไปนะครับเพราะความเย็นฉ่ำของเครื่องดื่มที่ออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ คุณก็จะสามารถรักษามันได้อย่างนานขึ้น เวลาที่คุณอยากจะดื่มก็แค่ แล้วก็เทใส่แก้วดื่มได้เลยครับ โคตรเท่และเอาเป็นว่านี่คือสายตรงสำหรับคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มเย็นๆแบบไม่อยากให้เสียรสชาตินะครับ และก็เหมาะเหลือเกินกับการที่จะซื้อฝากคนที่ชอบดื่ม บอกได้เลยว่าเขาว้าวแน่นอนครับ ผมจะทิ้งพิกัดไว้ด้านซ้ายล่างมุมนี้นี่เป็นตะกร้าร้านเดียวกันกับที่ผมสั่งมา ว่าแต่ที่เหลือก็หวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้ ตามนั้นครับ